วันนี้เราอยู่กับพี่อ้อมนะคะ พี่อ้อมเป็นสปา therapist นะคะทำงานที่โรงแรม สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่อ้อมทำงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ ที่โรงแรมแกรนด์เพอร์มอนนะคะ สวัสดิการดีค่ะ แล้วก็เจ้านายดูแลดีมากค่ะ เจ้านายทั้งจากไทยนะคะ จากสปาคอมพานีแล้วก็เจ้านายที่นี่ที่แกรนด์เพอร์มอนนะคะ ดูแลเราดีมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ที่มากับสปาคอมพานีนะคะ
ค่ะพี่อ้อมแล้วเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดวันหยุดนี้ค่ะไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย
โอ้วันหยุดไปเที่ยวได้ทุกที่เลยค่ะ เรามี ไอ ดี card บอสทำ ไอ ดี card ให้ เราสามารถไปเที่ยวในโซนยุโรปเนี่ย ยี่สิบหก ประเทศได้เลยนะคะ สิ้นเดือนนี้พี่ก็จะไปปารีสนะคะ
อุ้ยปารีสไฮโซจังเลยอยากไปจังเลยอิจฉามากเลยค่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ค่ะอยากอยากจะบอกอะไรถึงกับคนเอ่อถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจค่ะมาที่มามาทำงานกับสปาคอมปานีค่ะ
มากับสปาคอมพานีนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เจ้านายดูแลดีมาก สวัสดิการเยี่ยม แล้วก็ดูแล take care ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเรานะคะ แล้วก็ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจให้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอกสารมันจะยุ่งยากมากขึ้นกว่าเดิม แต่สปาคอมพานีสามารถนำพวกเรามาสู่โซนยุโรปได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ